วันนี้เราอยู่กันที่ซอยหมู่บ้านเสรีวิลล่าแยก 2 ครับ อยู่หลังห้างพาราไดซ์พาร์คศรีนครินทร์วันนี้เรามาที่โรงเรียนอนุบาลโรงเรียนหนึ่ง ชื่อว่าโรงเรียนต้าตี้ International Kindergarten ครับ ต้าตี้เป็นสถาบันการศึกษาระดับอนุบาลครับ ต้นกำเนิดมาจากประเทศจีน ตอนนี้ทั่วโลกเขามี 631 สาขาแล้ว ในประเทศไทยมีอยู่ 3 สาขา สาขาแรกเขาก่อตั้งตั้งแต่ปี 2552 ซึ่งสาขานี้เป็นสาขาที่ 2 มีเนื้อที่อยู่ 2 ไร่ครึ่ง แต่ลองดูนะครับ พื้นที่อาจจะฟังดูเล็ก แต่ว่าข้างในเนี่ยประโยชน์ใช้สอยดีมาก เพราะเขาทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อประโยชน์สำหรับเด็กเล็กทั้งนั้นเลย ก็ไม่แคบนะ กว้างออก ตรงนี้เป็นจุด drop off ครับ ก็เวลาเด็กๆมาเขาก็จะมีการตรวจผ่านจากจุดคัดกรองตรงนี้ ซึ่งเข้าไปตรงนู้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นว่ามันจะมีเครื่องสแกนหน้า แล้วก็วัดอุณหภูมิให้เด็กๆ เป็นประตูอัตโนมัติเหมือนกัน เรื่องของการออกแบบเขาค่อนข้างจะใส่ใจรายละเอียดมากๆเลยนะ อย่างพวกขั้นบันไดเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันจะมีความสูงพอเหมาะกับเด็กเล็กครับ อ่ะตรงนี้ก็เขามีเตรียม ขั้นบันไดขึ้นให้น้องๆตัวเล็กๆเนี่ยครับได้ขึ้นมาแล้วก็สแกนหน้าตรงนี้นะครับ ประตูเปิดออกผู้ปกครองก็จริงๆแล้วเข้าไม่ได้ แต่ถ้าเกิดมีภารกิจจำเป็นจริงๆ ก็ไปติดต่อที่ออฟฟิศเขานะครับ ที่โรงเรียนนี้เขาเป็นอนุบาล3ภาษาครับ ก็มีภาษาอังกฤษจีนและก็ไทย นักเรียนเนี่ยมีตั้งแต่ระดับชั้นเนอร์เซอรี่จนถึงอนุบาล 3 ปัจจุบันมีนักเรียนอยู่ประมาณ 70 คนแล้ว คุณครูอยู่ 12 คน แล้วก็บุคลากรอื่นๆอีก 21 คน ซึ่งคุณครูเขาทั้งหมดเนี่ยจะถูก training แล้วก็ qualify มาจากต้าตี้ประเทศจีน ซึ่งเป็น native speaker ทั้งหมด Pre-K ตอนนี้เขามีอยู่ 2 ห้อง ห้องหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 7-8 คน เดี๋ยวลองเข้าไปดู
What is this? This is a pig. And what sound does a pig make? Very good. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a dog. Very good. E-I-E-I-O. It's a cow. Very good, Maddie. Very good. You can do that. Well done, Bailey.
<laughs> ก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าในห้อง Pre-K ครับ อันนี้ Pre-K วันนี้มีน้องๆมากันอยู่ 5 คน จริงๆ แล้วมี 7-8 คนนะ แต่ว่าคุณครูก็มี teacher คนหนึ่ง แล้วก็มี TA ทั้ง 2 คนเนี่ย ผู้ใหญ่ 3 คนดูแลเด็ก 5 คนอ่ะ คิดดู เดี๋ยวเราไปดูห้องของ K1 ครับ ในระดับ K1 เนี่ยเขามีอยู่ทั้งหมด 2 ห้อง ห้องหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 8-11 คน เห็นเขาบอกว่าคุณครูเนี่ยจริงๆ แล้วประมาณ 1 ต่อ 5 นะครับ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆ แล้วก็มีมากกว่านั้น เพราะว่าที่นี่ครูผู้ช่วย TA เนี่ยค่อนข้างเยอะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนไทย แต่นอกนั้นที่เป็นคุณครูจริงๆ เนี่ยก็คือ native speaker อย่างที่บอก ทั้งอังกฤษแล้วก็ Chinese อันนี้ห้องอะไรอะ Chinese ปะ Chinese เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องภาษาจีนกันดูว่าเหล่าชื่อเขาสอนกันยังไง你好你好你好
Hello，小朋友，你好吗？拍手，Hello，拍拍腿，Hello，拍拍腿，小眼睛看老师，沙锤起立，拿沙锤一个。对，不要放色，好，是的，要坐好，来，让坐好，看一个，两个。门前大墙下，游过一群羊。快来快来数一数，2、4、6、7、8。还看见了什么？斑马。对了，斑马。看到怎么了？
红色。
红色，是的。
โอ้
巴拉萨呢？
เก่ง เห็นไหมครับ คือวิธีการสอนของโรงเรียนนี้เป็นแบบ play based learning แต่เด็กๆเนี่ยไม่ได้เล่นอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเขาได้เรียนรู้ทุกอย่างไปกับการเล่นของเขา อย่างภาษาเนี่ย เมื่อกี้เราเห็นแล้วภาษาจีน คุณครูเนี่ยเขาสอนเหมือนเด็กพวกนี้เป็นเด็กจีนที่อยู่ในประเทศจีนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆจะได้ซึมซับครับ ทั้งเรื่องคำศัพท์ เรื่องของวิชาการเรียนที่เขาสอดแทรกเข้าไปในการสอนของเขาเนี่ย นี่ K1 เองนะ รู้เรื่องเยอะมากเลยอะเราไปห้องไหนต่อ ห้องนี้เหรอ ห้องอีกห้องหนึ่งครับ เป็น K1 เหมือนกัน คุณครูภาษาอังกฤษทำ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 
Do you like going to school? Yeah? What's your favorite day of the week? Do you like Monday or Tuesday or Tuesday, yeah. Do you like running around the track? Yes. And what do you like to do, Blossom?
I like
You like to fish. Wow, you like to go fishing. Okay, very nice, very nice. All right, guys, you guys want to do a dance? Christmas dance? Huh?
ก็เป็นจอทัชสกรีนนะ ตอนนี้คุณครูเขากำลังจะเปิดเพลงให้เด็กๆเต้น
Better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. Jump! Jump!
ตอนนี้น้องๆ K2 ครับ อนุบาล 2 เขากำลังออกมาเล่นข้างนอก ปัจจุบันเขามีอยู่ 2 ห้อง แล้วก็ห้องหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 7-8 คน ว้ารูปหล่อพาสาวไปเที่ยว เอาจริงครูที่นี่เขาก็เล่นกับเด็กเกินเบอร์เหมือนกันนะ เล่นเกินเงินเดือนที่ได้นะ <laughs> จักรยานนี้เขาก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ มีทั้งแบบ2ล้อทรงตัว สกูตเตอร์2ล้อ3ล้อ มีแบบถีบด้วย เวลาเราปั่นจักรยานมา แล้วล้ม เกิดเหตุฉุกเฉิน ไม่ต้องกังวล เพราะว่าสามารถเรียกรถพยาบาลได้ ไม่ถึง5นาทีก็มาแล้ว เด็กมอง โอเค ก็พื้นที่ทั้งหมดตรงนี้นะครับ เขาจะทำเป็นรูปตัวยูครับ ล้อมรอบตรงนี้เลย พื้นที่ของเขาทั้งกลางแดดแล้วก็ในร่มเนี่ยจะมีความสมดุลกันมากๆเลย ที่เขาออกแบบเป็นตัวยูเนี่ย เนื่องจากว่า บุคลากรของเขาแล้วก็คุณครูเนี่ยสามารถดูแล เด็กๆได้อย่างทั่วถึงนะครับ มันไม่มีจุดอับ แล้วก็ปลอดภัยด้วย เพราะว่าตึกของเขาจะเป็นแค่ชั้นเดียวไม่มีบันได ไม่เจ็บ เพราะเสาทุกต้นเขาหุ้มกันกระแทกไว้หมดครับ โหน่ารักจัง ขอเข้าไปดูหน่อย เปิดได้ไหมเฮ้ยได้ว่ะ มาเข้ามาดูสระว่ายน้ำกัน สระว่ายน้ำก็ไม่ใหญ่มากครับ เพราะว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนอนุบาลนะ ก็ไม่รู้จะทำสระใหญ่สระลึกไปทำไม เขาบอกว่าของเขาเป็นสระน้ำเกลือครับ แล้วก็ให้บริษัท มืออาชีพ professional เลยในการดูแลสระน้ำเนี่ยมาดูแลเขาบอกว่าเขาทำอาทิตย์ละ2รอบ แม้กระทั่งตอนที่โควิดที่ไม่มีเด็กๆมาเล่น หรือว่าโรงเรียนหยุดเนี่ยก็ตามเนี่ย ก็เข้ามาดูแลอาทิตย์ละ2ครั้งเหมือนกัน อันนี้เข้ามาดูตรงนี้ครับ ก็จะมีพวกล็อกเกอร์เก็บของอุปกรณ์ต่างๆ เฮ้ย น่ารักดีอะ อุปกรณ์ที่เอาไว้ให้น้องๆฝึกว่ายน้ำดำน้ำนะครับ ล็อกเกอร์ครับ อันนี้ห้องอะไรก็ไม่รู้อะขอเปิดเข้าไปดูได้ปะ อ๋อห้องน้ำผู้ใหญ่ครับนี่ ตอนแรกก็สงสัยว่าเอ๊ะมันมีไว้ทำไมเราไม่ค่อยเห็นที่อื่นนะเวลาเปิดประตูแล้วเนี่ย เด็กๆอ่ะ ไม่โดนหนีบ มือเขาเข้าไม่ได้เขากันไว้ไม่ให้เด็กโดนหนีบ แล้วก็ด้านนี้ครับ เป็นโถ สำหรับน้องๆผู้ชายครับดูระดับดิดูระดับนี่ ถ้าเรายืนยังไงขาเลอะไม่เหลือ เป็นโถส้วมครับมีอยู่3โถ น่ารักมากเลยดูแลได้ทั่วถึงนะครับตรงนี้เป็นก๊อกน้ำ ดูนะ ระดับนะฮะระดับก๊อกนะครับสำหรับเด็กๆมีสเต็ปขึ้นมาให้ยืนด้วย แล้วก็ ฝั่งนี้เป็นที่อาบน้ำ ด้วยความที่มันเป็นของเด็กอนุบาลเล็กๆนะครับทุกอย่างมันเลยดูน่ารักไปหมดแต่ที่นี่ของเขาค่อนข้างสะอาดนะเท่าที่ผมดูห้องน้ำสะอาดดี ที่เนี่ยเขาเชื่อว่าเด็กๆไม่ควรเครียดและก็กดดันในเรื่องการเรียนมากเกินไปครับ เพราะว่าอาจจะมีอคติในเรื่องของการเรียนในอนาคตก็ได้ เขาก็เลยใช้หลักการเรียนการสอนแบบ play-based learning คุณครูทุกคนเนี่ยเขาจะมีการเตรียมการสอนก่อนเพื่อที่จะสอดแทรกเข้าไปว่าในการเล่นของเขาเนี่ยเขาสอนอะไรอย่างเช่นเรื่องของ สีการนับจำนวนการคิดแก้ปัญหาต่างๆสำหรับเด็ก ก็ น่าสนุกดีครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนว่าบรรยากาศในแคนทีนในโรงอาหารเขาเป็นยังไงโอ้ กว้างขวางเฮ้ยหอมมีกลิ่นกับข้าวมาแล้ว ข้างหลังเขากำลังเตรียมกับข้าวเขากำลังเตรียมอาหารให้น้องๆกันอยู่นะครับ น้องๆก็จะมาทานกันในนี้ครับ ส่วนด้านหลังตรงนู้นที่เป็น partition เนี่ยก็คือจะเป็นครัว เตรียมอาหารไปหิวอ่ะ <laughs> ไป เดี๋ยวเราลองไปชิมอาหารของน้องๆดูว่ารสชาติเป็นยังไง ไปจิกมาแล้วหนึ่งถาด ฮะ วันนี้โอ้โห นั่งยากเลยกัน <laughs> โอเค ก็มาโรงเรียนอนุบาลก็ต้องกินอาหารเด็กอนุบาลครับผม วันนี้เขามี ยากิโซบะ หมูใส่ไข่ด้วยนะมีผักกะหล่ำผักอะไรโอ้ก็ผักใบเขียวนะครับแล้วก็ซุปไก่ครับ ซุปไก่ใส่ ไชเท้าแล้วก็แครอทแล้วก็มีไข่ต้ม โห ขอเพิ่มอีก3ถาดนะ น้ำซุป โห แครอทใช้เท้า นุ่ม โอ้โหไข่ต้มต้องกินด้วยไข่ต้มไม่ต้องมั้ง คงไม่ต้องบอกว่าไข่ต้มเป็นไงนะ อร่อยรสชาติดี เยี่ยมเลย ไม่สนใจแล้วไม่ได้ถ่ายแล้วกินจริง <laughs> อร่อยว่ะ ถาดน่ารักมาก บอกว่าทำไมเราไม่เคยเห็น น่ารักอ่ะดูเด้เป็นแพนด้าอันนี้เลยน้ำแล้วนะเดี๋ยวไปตักเพิ่มอีก หิวว่ะ <laughs> เด็กๆมาแปรงฟันตอนกลางวันครับหลังจากกินข้าวเสร็จแหมแปรงฟันยังครับ แปรงแล้วเหรอสะอาดไหมไหนยิ้มดิ ยิงฟันยิงฟันยิง แอบดูเด็กๆเขานอนครับอันนี้ K1 เขาจะมีเตียงเล็กๆของแต่ละคนนะครับเบาะผ้าห่มหมอนอะไรเงี้ยเอามาเอง ถ้าเกิดไม่ยอมนอนก็ปุ๊บ ห่มผ้านอนซะ นอนซะไม่ยอมนอน <laughs> ตาแป๋วเลย เดี๋ยวตรงนี้ไปดูห้องเรียน K3 ครับ K3 ตอนนี้เขามีอยู่ห้องเดียวแต่ว่าน้องๆมีอยู่8คนครับ นี่กำลังเล่นอะไรกันอยู่ในห้องไม่รู้ เดี๋ยวเข้าไปดู
它就下来可以压死蚂蚁。不是，妈妈要找蚂蚁先。很难啊！这里有只蚂蚁。他已经被你压死了。
หลอด UV หน้าตาเหมือนหลอดนีออนทั่วไปครับผมแต่ว่ามันคือแสง UV เนี่ยเอาไว้ฆ่าเชื้อครับเขาเปิดฆ่าเชื้อในห้องเรียนทุกห้องหลังเลิกเรียนทุกวัน คือข้อดีของหลักสูตรต้าตี้เนี่ยเขามีต้าตี้ Institute ที่อยู่ประเทศจีนครับเป็นสถาบันที่มีทีมอาจารย์ภาคการศึกษาเด็กเล็กเนี่ยเขาพัฒนาและก็ศึกษาเกี่ยวกับเชิงลึกของการสอนเด็กโดยเฉพาะ ซึ่งก็เป็นเด็กในวัย 1.5 ขวบ ขวบครึ่งจนถึง 6 ขวบ เพื่อให้เขาได้มีความรู้มีทักษะมีกระบวนการแล้วเขาก็พัฒนาตัวเองในรอบด้านเพื่อให้สอดคล้องกับสภาวะการในปัจจุบันอะไรอย่างนี้ได้ ก็ทำให้เด็กเนี่ยเขารู้จักคิดรู้จักแก้ปัญหารู้จักเผชิญปัญหาแล้วก็เอาตัวรอดเอาไปใช้ต่อยอดในอนาคตได้ คือมาโรงเรียนอนุบาล3ภาษานี่ก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าภาษาจีนเนี่ยปัจจุบันบทบาทของภาษาจีนมันก็เยอะมากขึ้นอ่ะในหลายๆประเทศเขาก็ใช้แล้วก็ในประเทศไทยก็มีคนจีนเข้ามาทำงานเยอะมากขึ้นพอเด็กๆเขาได้โตไปเขาก็มีโอกาสในการหางานหรือว่าทำธุรกิจอะไรได้ง่ายขึ้นน่าจะง่ายขึ้นเพราะว่าภาษาจีนมันก็เหมือนกับ คนใช้เรียกว่ามากพอๆกับภาษาอังกฤษเลย ไม่ไหลว่ะ ฮะฟังให้ทันค่าใช้จ่ายของที่นี่ครับ ค่าสมัคร 5,000 บาท refundable damage deposit อีก 5,000 บาท ค่าแรกเข้า 60,000 บาท ส่วนค่าเทอมเนี่ย 1 ปีเขามี 3 เทอมครับ ทุกระดับชั้นเทอมละ 90,000 กว่าบาท ค่าอาหารกลางวัน ค่า snack เช้าบ่าย รวมกันก็ 9,500 บาทต่อเทอม แล้วก็มีค่ากิจกรรมค่า field trip อีกปีละ 5,000 บาท ราคานี้ไม่รวมชุดนักเรียน ชุดพละ แล้วก็อุปกรณ์บางอย่าง อย่างที่บอกไปครับ ในประเทศไทยมี 3 สาขา อีก 2 สาขาอยู่ที่นราธิวาสราชนครินทร์แล้วก็สาขาธนบุรีตรงพุทธมณฑลสาย1ถ้ามีโอกาสได้ไปก็รอติดตามชมกันครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดทุกอย่างเลยที่ support เราให้กำลังใจเราบ้างนะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้า